ว่าอย่างไรจ้าเจียน <laughs> ว่าอย่างไรจ้าจะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วฝนมาแล้ว วันนี้ให้เขามารับห้าโมง เมื่อเช้าเขาไปบวชพระที่อยุธยา
ใคร
กุ๊กไก่
ใครถาม
อยากบอกเสือก
จุมตรีรู้ไหมว่าจุมตรี ชื่ออะไรชื่อตัวเองอะ
มีบุญ
เมื่อก่อนชื่ออะไร
บุญมี
แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ชื่อมีบุญ
โอวารอนเปลี่ยนให้
โอ้โห โอ้โห
โอวารอนเปลี่ยนให้ โอวารอนเปลี่ยนให้
เดี๋ยวนี้ทำไมดูมีความสุขจังเลยอ่ะ
โอ้ยวัยนี้แล้วก็ถ้าไม่หาความสุขใส่ตัวเองก็จะไม่จะไปหาใส่ให้ใครล่ะ เออ
เคยเคยนึกถึงตอนที่ตัวเองแบบว่าต่อสู้กับตัวเองแบบอยากจะจะแบบอยากจะกระปี้กระเป๋าไหมตอนที่เกียกอะเป็นไง
มีทุกวันนี้ก็ยังมีก็ต้องก้าวข้ามความขี้เกียจ กับการทำร้อนอยู่เสมอเสมอแต่ก็ต้องทำเพราะมันเป็นชีวิตของมีบุญ <laughs> ไม่มีใครทำให้ได้นอกจากตัวเราเอง
นี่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 สมัยก่อนนี่คือแกล้งปากเบี้ยวหรือเปล่า
โอ้ คนเราอ่ะ มันแกล้งได้ด้วยเหรอ ถ้าแกล้งได้ก็จะแกล้งเป็นเนี่ยเออ <laughs> งงงงงงง ยังไงห้องห้องก็จะเถียงอ่ะ
ตลกอะเนี่ยเราเนี่ย มีบุญรู้ไหมว่าเธอเป็นเธอ
เออนี่แหละ ก็อยู่แบบนี้แหละ เราก็ ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว คิดแต่กับตัวเราทำยังไงให้ตัวเราอยู่ได้อยู่ดีอยู่เป็น เอาแค่นี้ลาจะเก็บของเดี๋ยวไม่ทันยายหนูยายหนูจะเสร็จแล้ว
นี่ มีบุญรู้ไหมว่าเธออะทำให้คนอื่นมีรอยยิ้มเยอะแยะไปหมดเลยนะ
เหรอ <laughs> ดีมาก ดีมากดีแล้วล่ะ จะได้อยู่เป็นเพื่อนกันนานๆเนาะ
มีอะไรจะบอกเด็กๆไหม
บอกเด็กๆอ่ะ จงทำในสิ่งที่ถูกต้อง อย่าทำในสิ่งที่ถูกใจ
ถูกต้องเนี้ยอยู่ภายใต้เงื่อนไขอะไร
ตัวเราเอง <laughs>
ถูกต้องตามเงื่อนไขตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ
ใช่ก็นั่นแหละจะพูดแบบนั้นแหละพอดี จริงพูดไปซะก่อนก็เลยไม่ได้พูด
ธรรมชาติพูดถึงเรื่องของอะไรธรรมชาติอ่ะอ่ะเครียดแล้วเครียดแล้วเครียดแล้วเอาแล้วไปนึกแล้วทีนี้กู
ธรรมชาติพูดถึงเรื่องตัวเราเราจะอยู่แบบไหนให้อยู่ใกล้ๆธรรมชาติที่สุดอ่ะ เออใช่ธรรมชาติก็คือตัวเรานี่แหละ เดินมาแล้วก็เห็นธรรมชาติแล้ว เราก็จงเอามาใส่ในตัวเราว่าอ๋อธรรมชาติ ธรรมชาติตัวเราคือตื่นมาล้างหน้าแปรงฟัน กินข้าวกินนู่นกินนี่กินแต่พอดีพอดี กินแต่พอดีพอดีมีประโยชน์ โอ้ อะไรล่ะน่ะ โอ้เว้นไว้ให้มั่งเด้อสิ้นเดือนน่ะนี่เอาทุเรียนใส่ตู้ไว้ให้มั่งเด้อ
เนี่ยจุมตรีมีตั้งสี่กล่องเนี่ย
โอ้ผักนะกินไปให้หมดผักน่ะ โอเคแค่นี้เลยเก็บของก่อนเดี๋ยวไม่ทันยาย
ถ้าพูดว่ากินให้หมดจะทิ้งให้หมดเลย
เอองั้นก็ทิ้งไปเลยไม่ต้องมามาให้ดูแล้ว
จุมจีนี่นึกอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกให้นึกถึงที่โลโก้ที่หมวกนี่
อ๋อคอรสอ โอเค
ครสเนี่ยคืออะไร
ความรู้สึกของตัวเรา
เฮ้ยสุดยอดอ่ะเดี๋ยวนี้มันแม่นจังวะ
ความรู้สึกภายในตัวเรา
โอ้โหพาเสียนด้วย เมื่อกี้เนี่ยไปเจอเด็กโทรมาเด็กแบบ เด็กเล็กอ่ะ เขาก็อยากจะคุยกับเราอยู่ปัตตานี
เออ
ก็เลย
เออ
เห็นเขากินมาม่า ก็เลยถามเขาว่าเฮ้ยทำไมกินมาม่าเขาบอกว่า เออ ซื้อกินอ่ะมันไม่มีของขายก็เลยต้องกินมาม่า
อ๋อ
แล้วชามมาม่าหนึ่งชามอ่ะ นั่งกินข้าวเปล่าสี่คนอ่ะ
สี่คนเหรอ
เออสี่คนกิน ข้าวเปล่ากับมาม่าหนึ่งถ้วยมาม่าน่าจะสักสามห่อมั้ง
อืมอ๋อก็ก็โอเคนะ เออก็โอเค
เออ
ดีกว่าดีกว่าไม่มีอะไรกินเนาะ
อืม
ดีแล้วล่ะนั่นแหละคือธรรมชาติการการอยู่รอด หาสิ่งไหนพอจะกินได้แล้วก็กินไป เราไม่ได้ไปกินหินกินทรายกินบ้านกินเมืองก็พอแล้ว โอเคเนาะ
พยายามจะวางจังเลยอ่ะ
อ่ะอ้าวก็จะเก็บของไงยิ่งเดินงึกงึกงักงักอยู่แบบนี้มันต้องถอนแบบนี้มันต้องถอน
มีอะไรจะฝากถึงแฟนคลับที่ ที่เหนียวแน่นมาก
อย่าไม่อยากฝากว่าขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้มาพบมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ จงเป็นกำลังใจให้ กันและกันตลอดไป ให้จุมจี จุมจีก็เนี่ยไม่มีอะไร นอกจากเพื่อนเพื่อนน่ะ ที่เป็นกำลังใจให้จุมจี จุมจีไม่เคยมีเพื่อนกับเขาหรอกเพิ่งมีตอนนี้แหละค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ทำไมต้องร้องด้วย
ไม่ได้ร้องหัวเราะ
ไหนทำนิ้วดิ
ทำนิ้วเหรอ
อืม
<laughs> รักทุกคน <laughs> โอเคบุยบุย บุยบุยนะจ๊ะเจียน อยู่ได้อยู่อยู่ได้เปล่าล่ะนะ
เนี่ยทะลึ่งแล้วเนี่ย
<laughs> โอเค สิ้นเดือนเจอกันบุยบุย
ทำไมอ่ะไปไหนอ่ะ
จะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวจะเตรียมตัวกลับบ้านฝนมาอย่างมืดตึ๊บเลย เดี๋ยวฝนตกจะทำคลิปให้ดูเด้อ
ดี